สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ดูฝาเวฟ125บังลมนะครับ มันจะเป็นตัวนี้หัวฉีด ก็อันนี้ลูกค้า ส่งมาทำนะครับก็คือลูกค้าอยากได้เป็นฝาแคบนะครับ เราก็จะจัดให้ตามคำขอนะครับ นี่นะครับก็ เบ้าเนี่ยเดิมลูกค้า เปิดมาหมดเลยนะครับหมดทั้งตรงนี้เลย เป็นคล้ายๆเบ้าหนมครกครับผมก็อันนี้เราได้ทำการพอกใหม่ปิดรูหัวเทียน ก็พอกใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็นี่ เราก็ทำการใส่หลอดวาล์วไปแล้วหนึ่งหลอดอันนี้เป็นวาล์ว27 23นะครับลูก56ถึง57จริงๆ58ก็ได้ถ้าไม่ชักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับ ก็เราทำการ ใส่หลอดใส่บาร์ให้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับประมาณนี้ส่วนรูหัวเทียนก็ เดี๋ยวเราต้องทำการพอกเจาะใหม่นะครับ โอเคครับก็สำหรับท่านที่ อยากได้เป็นฝาแคบ สไตล์นี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผม ทางใต้ช่อง <laughs> ทางช่องทางเพจผมนะครับผมจะทิ้ง คลิปไว้ให้ใต้ลิงก์ ก็คือหรือใต้วิดีโออันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ ส่วน ถ้าลูกค้าอยากได้สไตล์แบบไหนต้องการแบบไหนจะหลอด ตรงหลอดเยื้องหรือ ให้พอกปิดอะไรก็แจ้งมาได้นะครับอันนี้ก็ลูกค้าให้พอกบำบัดไอเสียเพิ่มไปนะครับก็โอเคพอกไปให้ เดี๋ยวก่อน ส่งเดี๋ยวเราจะทำการล้างไว้ให้นะครับ นี่นะครับผมมีหลอดเดี๋ยวฝั่งนี้เราทำก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ สำหรับฝา125ทำวาล์ว27 23เรา <coughs> ไม่จำเป็นต้องเจาะรูใหม่นะครับหรือพอกปิดนะครับ สามารถใช้ตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับผมก็ โอเคครับ ก็ถ้าสนใจทำติดต่อมาได้ที่ 087-665-1205 นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ